คนที่เงียบไปคิดอะไรอยู่ เรามาดูกันนะคะ วันนี้ EP ที่ 10 แล้วนะคะ คนที่เงียบไปจะเป็นคู่ของใครสำหรับวันนี้ มาดูพลังงานที่เกี่ยวข้องก่อนนะคะ 5 ใบ พลังงานที่เกี่ยวข้องเป็นพลังงานของใครกันบ้าง พลังงานใบแรกเป็นไพ่9ดาบ 9ดาบพลังงานของคนธาตุลมมิถุนตุลกุม ตอนนี้มีใครคนใดคนหนึ่งเจ็บปวดเสียใจกินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นกังวล พลังงานไพ่ใต้สำรับเป็นคู่แท้ คุณทั้งคู่เป็นคู่แท้กัน คนที่เงียบอยู่เจ็บปวดเสียใจ อันนี้เป็นพลังงานของไพ่ภาพรวม คุณเป็นคู่แท้กันนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ไพ่ใบที่3 ธาตุลมขึ้นมาอีกแล้ว ราชาถือดาบ ส่องคุณอยู่ตลอดเวลา มีความชัดเจนในใจครั้งเนี้ยไม่สามารถที่จะตัดใจได้ มีความรักที่ชัดเจนมาก แล้วยิ่งรักยิ่งเป็นทุกข์ ธาตุไฟ แล้วตอนเนี้ยยิ่งเขาเรียกว่าพลังงานความรัก รักมากเป็นทุกข์มาก เจ็บปวดเสียใจเป็นกังวล เอาเวลาไปทุ่มเทอยู่กับการทำงาน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็เงียบอยู่จริงๆ คนที่เงียบอยู่ตอนนี้ไม่ได้ไปไหนนะ เงียบอยู่เนี่ยทำงาน แล้วก็แอบส่องคุณ แล้วก็เจ็บปวดเสียใจ แล้วก็ยิ่งรักคุณยิ่งผูกพัน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุลม มิถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็เงียบมากๆ แล้วตอนนี้ยังเงียบอยู่ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Hermit อาจจะอยู่กับตัวเอง พัฒนาตัวเอง คิดหาหนทางที่จะพัฒนาตัวเอง เรามาดูกันต่อนะคะ พลังงานของเขาคนนี้คิดอะไรอยู่ คนที่เงียบไปคิดอะไรอยู่ คิดถึงคุณแน่นอน แล้วส่องดูคุณแน่นอน มาดูว่าคิดถึงส่องถึง แล้วเงียบอยู่ แล้วทำไมไม่ติดต่อ แล้วอะไรยังไง เกิดอะไรขึ้น มาดูในรายละเอียดกันค่ะขอไพ่ตัวตนของเขาก่อน ขอตัวตนของเขาภาพรวมลักษณะตัวตนของเขาหนึ่งใบ อ่ะ ออกมาแล้วหนึ่งใบอ่ะ เขากระโดดออกมาเองนะคะ ตัวตนเป็นคนธาตุลม มิถุนตุลกุม อาจจะอายุแตกต่างกันกับคุณ คุณหรือเขาก็ได้ ที่จะมีอายุน้อยกว่ากัน หรือเป็นคนที่ เรียกว่าอะไร คนที่มีพลังงานที่อาจจะเป็นคนที่มีความเป็นเด็ก อายุเท่ากันก็ได้ แต่มีพลังงานของความเป็นเด็กเอาแต่ใจ นะคะ พลังงานของเด็กถือดาบ มีความรักความชัดเจนมากๆด้วย แต่ตอนนี้พลังงานที่เขาเงียบเขาเงียบอยู่ ทำไมถึงเงียบมาดูกันนะคะ เอาแล้วยิ่งเงียบไปกันใหญ่ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Hangman ไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้คิดแต่เรื่องราวของคุณอะส่องคุณแล้วก็ยิ่งคิดถึงคุณ แล้วกำลังจะหาทางออกว่าจะทำยังไงดี นะคะถูกแขวนไว้แบบเนี้ยห้อยต่องแต่ง แต่กำลังคิดนะ ไม่ใช่ห้อยแล้วอยู่เฉยๆนะคะ พลังงาน เขากำลังติดอยู่กับเรื่องนี้แหละ เรื่องราวของคุณแล้วกำลังหาทางออกในความเงียบนั้น ในความเงียบนั้น หาทางที่จะกลับมาเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้ได้ในความเงียบนี้ สิ่งที่เขาคิดคือจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้ได้ คิดถึงคุณมากมายเหลือเกิน คิดถึงความดีความน่ารักของคุณ คิดถึงการที่แบบได้พูดคุยกับคุณแล้วคุณสามารถที่จะเป็นคนที่เยียวยาเขาได้ แล้วก็พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่สามารถเป็นแสงสว่างกลางใจให้เขา นึกถึงคุณทีไรมีความสุข พลังงานของคุณ คุณหรือเขาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีพลังงานดี แล้วก็เป็นคนที่เป็นบุคคลสาธารณะ เป็นคนที่มีคนให้ความสนใจ หรือเป็นคนที่คนคอยติดตาม เป็นคน ที่เป็นเน็ตไอดอลก็ได้ เป็นดารานักร้องนักแสดงก็ได้ เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงก็ได้ หรือเป็นคนที่มีพลังงานดีๆไปที่ไหนแล้วเหมือนเป็นดาวเด่น เป็นจุดเด่น ทำให้ตรงนั้นมี แสงสว่างเจิดจ้ามีความสุขประมาณนั้นนะคะ ไพ่อาจจะไว้เวอร์ซ่าได้ มาดูใบต่อไป ไพ่ The World ขึ้น เขารักคุณ มาก คนคนนี้ในความเงียบจริงๆแล้วอ่ะ อย่างที่บอกว่าคิดหาหนทางที่จะเปลี่ยนแปลง สถานการณ์ตอนนี้ แล้วยิ่งคิดถึงคุณยิ่งคิดถึงมากด้วย แล้วยิ่งห่างไกลกัน ยิ่งมาก ยิ่งรักมากด้วย ตอนนี้ยิ่งเงียบ ยิ่งเงียบ ยิ่งทำให้รู้ว่าตัวเองอ่ะ รู้หัวใจตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็ติดอยู่กับเรื่องราวของคุณ ติดอยู่กับเรื่องราวของคุณ ติดแงกอยู่อย่างนั้น ไม่สามารถที่จะแบบ move on ได้ ทำอะไรได้ คนที่เงียบไปทำอะไรอยู่ คิดถึงคุณแล้วก็ส่องถึงคุณ แล้วก็มีสิ่งที่แบบมีอุปสรรคปัญหาอยู่ในชีวิตเยอะแยะมากมายที่จะต้องจัดการแล้วก็ทำไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่10ไม้เท้า เห็นไหมคะ10ไม้เท้า เป็นคนที่แบบว่า มีความทุกข์อ่ะ มีเรื่องอะไรแบบเต็มไปหมดเลยอ่ะ ตอนนี้ทำไม โชคชะตาชีวิต ช่างโหดร้ายกับฉันเหลือเกินประมาณนั้น พลังงานของเขานะคะ มาดูกันต่อ โอ้ ตายตาย ไพ่10ไม้เท้า ไพ่9ไม้เท้าขึ้นมาต่อกัน มันมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ตอนนี้เขาจะต้องจัดการแล้วเขาก็ติดอยู่กับเรื่องราว เป็นเรื่องราวของคุณด้วย เป็นเรื่องราวของคนแวดล้อมเขาด้วย อาจจะเป็นเรื่องงานหรือภารกิจที่เขาจะต้องรับผิดชอบ หรือคนที่แวดล้อมเกี่ยวข้องครอบครัวญาติพี่น้องได้หมดเลย แล้วก็หนึ่งในนั้นก็เรื่องราวของคุณอีก คือมันมีเรื่องเต็มไปหมดเลย อ๋อ แล้วไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้อีก เขาเป็นรักแท้ของคุณน่ะ เป็น separation นะคะ ไพ่ขึ้นมาตอนแรกของคลิปก็เป็นรักแท้ ตอนนี้ไพ่ก็ขึ้นมาเป็นรักแท้ไพ่สองถ้วย ความรักที่มีให้ คือแบบยิ่งห่างไกล ยิ่งแบบมีอุปสรรค ยิ่งต้องการ ตอนนี้ต้องการกำลังใจอย่างมาก ต้องการกำลังใจอย่างมาก แล้วเหมือนกับว่า คือถ้าเขาทำได้ เขาอยากจะเป็นเด็กที่เอาแต่ใจ เหมือนทิ้งทุกอย่างมาแล้วก็วิ่งมาหาคุณน่ะ แล้วก็แบบพาตัวคุณไปแบบอยู่กันสองคนอะไรประมาณนั้น พลังงานของเขา ไพ่ของคุณ พลังงานของคุณเป็นพลังงาน9เหรียญ เขามองว่าเขาส่องดูคุณ ส่องดูคุณแล้วรู้สึกอย่างไร ยิ่งส่องยิ่งรัก ยิ่งผูกพัน ยิ่งรักมั่น ยิ่งต้องการที่จะมาอยู่ใกล้ แล้วพลังงานของคุณดีดี กลายเป็นว่าเขาส่องดูคุณแล้วเหมือนคุณไม่เจ็บปวด ไม่อะไรเลย ห่างกันไกล ฉันเงียบ เธอก็มีความสุขได้ของเธอ เลยยิ่งเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณ พลังงานขึ้นมาไพ่1เหรียญ เขามองว่าคุณเป็นโชคลาภวาสนา เป็นสิ่งล้ำค่าที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา คนคนนี้เขามองว่าคุณคือคนที่มีคุณค่า แล้วคือสิ่งล้ำค่าที่เกิดในชีวิตของเขา แล้วเขารักคุณมากมายเหลือเกิน เหมือนกับได้รักคุณแล้วได้ลาภก้อนโต ได้รักคุณแล้วรู้สึกโชคดี ไพ่1เหรียญขึ้นมากับไพ่ The World รักครั้งนี้เป็นรักที่แบบ มันสว่างมันเจิดจ้าการที่ได้รักคุณนี่โชคดีเหลือเกินในชีวิต แล้วไม่อาจจะปล่อยไปแน่นอน ตอนนี้มีจังหวะเวลาแห่งการรอคอย จะต้องจัดการภารกิจที่อยู่ตรงหน้า ทั้ง9ไม้เท้า ทั้ง10ไม้เท้า ประเดประดังเข้ามา แต่เขาต้องการกำลังใจจากคุณ มาดูกันต่อ มันมีการขัดแย้งกันด้วย มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน อาจจะเป็นกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน คนที่แวดล้อมเขา แล้วเขาก็ติดกับเรื่องราวเหล่านั้นด้วย แล้วก็เรื่องราวของคุณด้วย มันมีเรื่องแบบยุ่งอีลุงตุงนางไปหมด แต่ท้ายที่สุดแล้ว ในความรักของคุณ พลังงานคู่รัก พลังงานความรัก จริงๆแล้วในความรู้สึกของเขาเขารักคุณแล้วอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอย่างรวดเร็ว และเขาได้วางแผนไว้แล้ว อาจจะมีแผนการเดินทางหรือการใช้ชีวิตในแบบใหม่ๆ หรือการที่แบบจะทำโปรเจกต์ใหม่อะไรด้วยกัน หรือเดินทางไปที่ใหม่ๆด้วยกัน ทำสิ่งใหม่ๆด้วยกัน เพื่อการที่จะพัฒนาชีวิตพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องราวที่เขานะคะเขาต้องการที่จะ ให้ชีวิตคู่ของเราสองคนน่ะ เปลี่ยนแปลงไปในบทใหม่ แล้วจะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างรวดเร็ว อัศวินถือไม้เท้า ขี่ม้าควบม้ามาอย่างแบบว่ายังกะจะเหาะมา แบบใจร้อนมากๆ เรื่องราวของความรัก เรื่องราวของชีวิตคู่ของเรา มันจะต้องเปลี่ยนแปลงไป แน่นอน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าก็คือการเปลี่ยนแปลงการเดินทางครั้งใหม่ การได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ ใช้ชีวิตแบบใหม่ ได้เจอได้ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ นั่นคือสิ่งที่เขาจะทำให้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ในความเงียบของเขานะคะ ในความเงียบของเขาตอนนี้กำลังจัดการ เขาเรียกว่ามันมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายที่ต้องให้จัดการ แล้วมีการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยในพลังงานของคนรอบข้างเขา ที่เขาจะต้อง จัดการให้เรียบร้อยก่อน พลังงานของเขา มันจึงมีจังหวะแห่งการรอคอยในการที่จะเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้เรียบร้อยก่อน แล้วไพ่ขึ้นมายิ่งส่องดูคุณแล้วก็ยิ่งรักคุณ คุณดูสวยขึ้น คุณดูมีพลังงานดีขึ้น คุณมีออร่า มองยังไงก็สวยไปหมด มีพลังงานดีดี The Star ไพ่9เหรียญ 1ถ้วย ยิ่งส่องยิ่งรัก ยิ่งส่องยิ่งรักมั่นยิ่งปักใจ แล้วความห่างไกลนี้เหมือนกับในความเงียบนี้เหมือนรู้สึกว่าอยู่ห่างไกลกัน แต่ยิ่งผูกพันกันมากเหลือเกิน แล้วใจของคุณทั้งคู่อ่ะ จริงๆเขาเรียกว่าสองใจพันผูก ไม่ว่าจะห่างกันแค่ไหน ห่างกันไปยิ่งรักใคร่ยิ่งผูกพัน แล้วโชคชะตาก็จะนำพาคุณอ่ะเข้ามา ได้พบเจอกันหรือได้พัฒนาความสัมพันธ์เพราะคุณเป็นคู่รักคู่แท้ อุปสรรคของคู่แท้มันก็จะมีเป็นปกติของคู่แท้ที่จะต้องฝ่าฟันกับอุปสรรค นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้รักษาพลังงานตัวเองให้อยู่ในพลังงานดีๆ พลังงานเชิงบวก ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่กษัตริย์ถือถ้วย ท้ายที่สุดในความรักของคุณ หลังจากที่แบบว่ารอคอยไปแล้ว พลังงานความรักของคุณจะเต็มไปด้วยความราบรื่น ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่กษัตริย์ถือถ้วย พลังงานความรักจะเต็มไปด้วยความราบรื่น ความโรแมนติก กับคนคนนี้เป็นคนที่รัก ปักใจรักหนักแน่น เขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขาได้ไพ่เด็กถือดาบ ต่อมาเรามาดูกันไพ่ Romance Angel ว่า Romance Angel จะอธิบายเพิ่มเติมว่าอย่างไรในความสัมพันธ์นี้ หรือจะให้คำแนะนำว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ Romance Angel 6ใบ ขอใต้สำรับก่อน Soulmate เป็นเนื้อคู่เป็นคู่รักที่เป็นคู่แท้ คุณทั้งคู่เป็นคู่แท้กัน เพราะฉะนั้น ณ ตอนนี้สิ่งที่เขาเงียบอยู่ เขาเงียบอยู่ เขาก็คิดถึงคุณ แล้วเขาก็วางแผนว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ มันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนในชีวิตรักของคุณนะคะ สำหรับคนคนนี้ที่เมื่อสักครู่ที่พี่เมย์อ่านไป ใบที่2 Let go of control issue ถ้าเรื่องราวตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้น ไม่เป็นไรนะคะ ปล่อยให้เรื่องราวเหล่านั้นนะมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ยืนดูว่ารู้ เราก็เรียนรู้ แล้วเราก็ปล่อยมันไป ปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางมันไป อย่ามาเป็นทุกข์ใจหรือเอาพลังงานลบอะมาไว้กับตัวเอง ให้ตัวเองอยู่ในพลังงานบวก แล้วก็คิดในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่ตัวเองคิด พี่เมย์พูดบ่อยมากเลย คิดในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ ให้รีทรีต แล้วคุณจะได้มีจังหวะเวลาที่มาปรับความเข้าใจกัน ใช้เวลาด้วยกัน 2 คน ใช้เวลาส่วนตัวกัน 2 คน heart to heart conversation คุณทั้งคู่สามารถที่จะรับรู้กันได้ด้วยใจ ไม่ต้องพูดคุยบางทีคุณรู้สึกถึงกันได้ เป็นคู่รัก โซเมทที่สามารถสื่อสารกันได้ด้วยใจ แล้วก็ you deserve love พลังงานนี้เป็นพลังงานของรักแท้แน่นอนว่าคุณมีคุณค่าคู่ควรกับความรัก นะคะ มาดูไพ่ใบสุดท้ายบอกว่า keep an open mind ให้เปิดใจกับสถานการณ์ในตอนนี้ บางสิ่งบางอย่าง ที่มันเกิดขึ้น กับสถานการณ์ให้เปิดใจ ว่าสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาขึ้นอยู่กับพลังงานของคุณ สิ่งที่คุณคิดอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด เพราะฉะนั้นให้เปิดใจ แล้วก็ยอมรับความจริง ให้อยู่กับปัจจุบันว่าสถานการณ์ปัจจุบันมันคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นไปแล้ว ถ้ามันเกิดขึ้นไปแล้ว เราได้เรียนรู้อะไร แล้วเราจะคิดในสิ่งที่ดีๆ มองในด้านบวก มองในเชิงบวก แล้วอยู่ในพลังงานที่เป็นพลังงานบวกเพื่อดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเราได้อย่างไร เพื่อให้เรื่องราวที่เป็นเรื่องราวของ อุปสรรคขวากหนามหมดไปโดยเร็ว เราจะดึงพลังงานบวกมาอย่างไร เพื่อสิ่งเหล่านั้นจะได้เกิดขึ้นในอนาคตโดยเร็ว เพราะฉะนั้นต้องดูพลังงานตัวเอง สแกนจับ เขาเรียกว่าจับผิดตัวเอง จับความคิดความรู้สึกตัวเองว่าความคิดความรู้สึกตัวเองอยู่ในทิศทางไหน ถ้าตอนนี้ความคิดความรู้สึกตัวเองอยู่ในทิศทางลบ คุณเข้าใจไหมว่าปัจจุบันขณะของคุณถ้าอยู่ในทิศทางลบ ทิศทางลบ ทิศทางลบ สะสม สะสม ปัจจุบันขณะ ก้าวผ่านไป ปัจจุบันขณะก้าวผ่านไป มันคือการก้าวไปในอนาคต เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาปัจจุบันขณะของคุณใส่พลังงานลบ ลบ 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 คุณก็จะดึงดูดเรื่องราวลบลบ แล้วอนาคตที่คุณเดินไปถึงจุดจุดหนึ่ง มันก็คือพลังงานลบ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนพลังงานของคุณ เป็นพลังงานในขั้วบวกล่ะ คิดแต่เรื่องดีๆ พลังงานดี สิ่งดีๆ คิดแต่สิ่งที่อยากได้ ไปกับพลังงานในเชิงบวก แล้วก็มองแต่สิ่งที่อยากได้ในอนาคต แล้วคุณจะได้อะไร คุณก็ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ นะคะ พอถึงเวลามันผ่านไปสิ่งบวก สิ่งดีเหล่านั้นก็จะดึงดูดเรื่องราวบวกๆ เรื่องราวดีๆมา กลายเป็นว่าคุณสร้างอนาคตด้วยทิศทางบวก แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในอนาคตคุณ มองเห็นภาพไหมคะ นี่แหละคือสิ่งสำคัญก็คือพลังงาน กฎของแรงดึงดูดเขามีอยู่จริง ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม เขาทำงานของเขาตลอดเวลา แล้วไม่เคยทำงานผิดพลาด ลองสังเกตตัวเองอยู่ปัจจุบันนี้คุณเจอเรื่องกับ เรื่องอะไร มันเป็นเรื่องราวที่คุณเคยสะสมมันมาจากขณะปัจจุบันที่สั่งสมมาเรื่อยๆ อาจจะมีความแคลงใจ อาจจะมีพลังงานที่โดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะคุณไม่ได้ควบคุม โดยที่พลังงานลบเหล่านั้นน่ะ มันต่อเนื่องมาเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณมาเจอนะตอนนี้ มันกลายเป็นว่าคุณสร้างอนาคตจากพลังงานลบ ในทุกขณะปัจจุบันคุณสร้างอะไรอยู่ตอนนี้ ให้ตื่นแล้วก็สแกนตัวเองด่วนเลยว่าตอนนี้พลังงานเราเป็นอะไร ฉันกำลังสร้างอะไรอยู่ ฉันกำลังไปเจอกับอะไรนะ กับพลังงานของฉันตอนนี้ฉันกำลังเจออะไร ถ้าพลังงานฉันเป็นแบบนี้ผลสุดท้ายฉันจะเจออะไร นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวของพลังงานและเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่พี่เมย์อยากให้ทุกคน ใส่ใจกับเรื่องราวของพลังงานของตัวเองนะคะ ว่าพลังงานของตัวเองเป็นพลังงานอะไรอยู่ขั้วลบขั้วบวก แล้วอนาคตคุณจะเจอเรื่องลบในเชิงลบหรือในเชิงบวก คุณรู้อนาคตคุณได้เลยณตอนนี้ กับพลังงานของคุณณตอนนี้ก็คือทิศทางในที่คุณจะไปในอนาคตนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นพลังงานที่คุณสามารถเอาคำแนะนำต่างๆที่พี่เมย์ให้ไปปรับใช้ในกรณีที่คุณเจอสภาวะการแบบนี้ สถานการณ์แบบนี้ คนที่เขาเงียบอยู่ ตอนนี้เขาเจอปัญหาเยอะแยะมากมายแล้วกำลังแก้ไขปัญหา แต่ว่าแน่นอนที่สุดเขาคือรักแท้ที่เป็นคนที่มีหัวใจรักแท้ให้กับคุณและแน่นอนเลยว่าเขาจะเป็นคนที่ จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คุณจะได้รับบทบาทใหม่ๆในชีวิตใหม่ในเหมือนกับเป็นรักครั้งใหม่ที่เขาจะกลับมาแล้วให้ความรักครั้งใหม่ที่สดใสกว่าเดิมให้กับคุณนั่นเอง วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้พี่เมย์อัปโหลดคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ และขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา ขอบคุณมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ